เดี๋ยวเรา โยกย้ายกันนิดนึง สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้อยู่กับครูเฟย์คนสวยอีกแล้วนะคะ <laughs> ว่ากูเหนื่อย ในวิชานาฏศิลป์นะคะวันนี้อยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2นะจ๊ะ เบาเสียงอีนี่ก่อน อยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะวันนี้เราอยู่ในเรื่อง การใช้นาฏยศัพท์และภาษาท่าทางนาฏศิลป์ ไทยนะคะ ประกอบจังหวะ ชื่อยาวหน่อยวันนี้ชื่อยาวหน่อยนะคะแต่อร่อยแน่นะคะไปเลยจ้ะไปต่อกันเลยนะคะไปสไลด์ถัดไปนะคะ สาระสำคัญเราจะมี3หัวข้อใหญ่ๆก็คือมีสาระสำคัญนะคะแล้วก็มีเนื้อเพลงนะคะเพลงที่เราจะมาประกอบการแสดงนี้ก็คือเพลง ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะคะแล้วก็มีกิจกรรมของเรานะคะ มาดูสาระสำคัญ สาระสำคัญของเราวันนี้นะคะการใช้นาฏยศัพท์นะคะและภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยเนี่ยประกอบจังหวะหรือเพลงนะคะจะทำให้ผู้ชมรู้สึกสนุกสนานเพลิดเพลิน สนใจและเข้าใจความหมายของการแสดงมากขึ้นนะคะนี่คือสาระสำคัญของเราในวันนี้นะคะไปกันอย่างรวดเร็ว ด่วนจีไปรษณีย์จ๋าไปเลย อ่ะ อันนี้คือเนื้อเพลง เนื้อเพลงในน้ำมีปลาในนามีข้าว ตรงนี้เอาคุณครูบังเนื้อนี่หว่า บังไปสักครึ่งเนื้อเลยตัวใหญ่ชิบเป๋ อ้าว ลดลงมาหน่อย ลดลงมาหน่อย นี่นะ เพลงในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะคะมา มันจะร้องว่า ฟังให้ดีนะ อ่านก่อนอ่านก่อนตอนแรกอ่านก่อน อ่านตามคุณครูนะ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว แผ่นดินของเรา นี่แสนอุดมสมบูรณ์ บ้านเมืองราบคาบ ด้วยอานุภาพพ่อขุน รามคำแหงค้ำจุน ให้ชาติไทยไพศาล สร้างทำนาไร่ ทั่วแคว้นแดนไทย เราไถเราหว่าน หมากม่วงหมากขาม พืชผลต่างๆล้วนงามตระการ สร้างบ้านแปลงเมือง ให้เกียรติไทยลือเรื่อง ไปทั่วทุกถิ่นฐาน จูงวัวไปค้า จูงม้าไปขาย ปวงราษฎร์ทั้งหลาย ได้อยู่เป็นสุขสราน นี่คือเนื้อเพลงเราจะนึกทำนองไม่ออกถ้าเราไม่ได้ฟังเพลง ตรงนี้นะคะเราไปฟังเพลงกัน นี่ มีตัวอย่างมาให้ด้วยนะคะคำร้องก็เป็นของ พลตรีหลวงวิจิตร วาทการนะคะ คนดังนะคะของวงการนี้นะคะ มา เราไปฟังเพลงกัน
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวแผ่นดิน ของเรามีแสนอุดมสมบูรณ์บ้านเมืองราคาด้วยอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงคำจุนให้ชาติไทยไพศาล สร้างทำนาไร ทั่วแคว้นแดนไทย เราไทยเรา หมากม่วงหมากขาม หมากพร้าวหมากลางพืชผล ต่างๆล้วนงามตระการ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวแผ่นดิน ของเร มีแสนอุดมสมบูรณ์ บ้านเมืองราบคาบด้วยอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงคำจุนให้ชาติไทยไพศาล สร้างบ้าน แปลงเมืองให้เกียรติไทย ลือเรื่องไปทั่วทุก ถิ่นฐาน จูงวัวไปขายจูงม้าไปขายปวงราชทั้งหลายได้อยู่เป็นสุขสำราญ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวแผ่นดิน ของเรามีแสนอุดมสมบูรณ์ บ้านเมืองราบคาบด้วยอานุภาพพ่อขุน
เดี๋ยวฟังอีกหนึ่งรอบเดี๋ยวฟังอีกหนึ่งรอบนะคะยึดตามนี้นะยึดตามเนื้อนี้เลยนะคะไปหัดร้องก็ได้มีเวลาให้1อาทิตย์เลย ฟังกันใหม่
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวแผ่นดิน ของเรามีแสนอุดมสมบูรณ์บ้านเมืองราคาด้วยอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงคำจุนให้ชาติไทยไพศาล สร้างธรรม อะไร ทั่วแคว้นแดนไทย เราไทยเราว่า มาม่วงมาพาง มาพร้าวมากลางพืชผล ต่างๆล้วนงามตระการ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวแผ่นดิน ของเรามีแสนอุดมสมบูรณ์ บ้านเมืองราคาด้วยอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงคำจุนให้ชาติไทยไพศาล สร้างบ้าน แปลงเมืองให้เกียรติไทย ลือเรื่องไปทั่วทุก ถิ่นฐาน จูงวัวไปขายจูงม้าไปขายปวงรา ทั้งหลายได้อยู่เป็นสุขสำราญ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แผ่นดินของเรามีแสนอุดมสมบูรณ์ บ้านเมืองราคาด้วยอานุภาพพ่อคุณ
จบแล้ว จบแล้วนะคะ เดี๋ยว กิจกรรมนะคะต่อไป กิจกรรมต่อไปตรงนี้นักเรียนไปค้นหาใน YouTube ได้ พิมพ์ไปเนี่ย เพลงในน้ำมีปลาในนามีข้าวแล้วก็หัดร้องมาได้เลยนะคะไม่ต้องรีบส่งก็ได้ ต่อไปไอ้ท่าไอ้เนี่ยนะการปฏิบัติท่านะอาทิตย์หน้าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวให้ครูคนนั้นมันหายดีก่อนให้มันมาสอน นี่มันป่วยอยู่ มันหายดีก่อนนี่ฉันเลยต้องมาสอนแทนเนี่ย กิจกรรมเดี๋ยวขยายให้เรียนเห็นหน้าก่อน ขยายก่อนให้นักเรียนเห็นหน้า <laughs> อ้าว กิจกรรมชวนสนุกวันนี้นะครูจะให้นักเรียนนะคะถ่ายคลิปการร้องเพลงในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะคะดังตัวอย่างที่ ได้ดูกันไปแล้วเมื่อกี้นะคะดังตัวอย่างเมื่อกี้เลยนะคะว่า เพลงเขาร้องว่ายังไงชื่อเพลงว่าอะไรก็ไปหาใน YouTube หรือจะเปิดดูจากคลิปนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ ไม่ต้องรีบฝึกร้องให้ชัวร์ก่อนชัวร์ปั๊บๆเลยร้องให้อักขระชัดเจนออกเสียงชัดแจ๋วตรงคีย์ไม่ตรงคีย์ไม่เป็นไร ร้องมาส่งมา ให้หมดแหละคะแนนอะใจดีใจดีนะ นั่นแหละ อย่าลืมนะ หัดร้องเพลง ในน้ำมีปลาในนามีข้าว นะ อย่าลืม หัดร้องให้ดีเลย ร้องมาเนี่ยรอบเดียวพอไม่ต้องเอาหลายรอบอ่ะ เอามารอบเดียวไม่ต้องไปย้ำสองรอบสามรอบตามไปนั่นเขาหรอก เอามารอบเดียวพอ ทำนองไม่ เสียงไม่เพราะไม่เป็นไร คนเรา มันร้อยพ่อพันแม่เสียงไม่เหมือนกันหรอกนะลูกนะ อย่าลืมนะลูก อัดคลิป การร้องเพลงของตัวเองนะเพลงในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะลูกและส่งคลิปเนี่ย มาให้คุณครูส่งคลิปมาให้คุณครู ส่งคลิปให้ครูเฟย์นะ ไม่ต้องส่งให้ยายศรีนะ ส่งคลิปให้ครูเฟย์ก่อน ส่งคลิปให้ครูเฟย์ ในไลน์ส่วนตัวของครูเฟย์นะยายศรีไม่มีไลน์นะ อันนี้ยายศรีไม่มีไลน์ส่งคลิปให้ครูเฟย์เขา เดี๋ยวยายศรีไปช่วยครูเฟย์เขาตรวจ นะนักเรียนนะอย่าลืมนะ งานเก่า ครูเฟย์ก็ฝากมาทวงงานเก่าอ่ะ ใครยังไม่ส่งอ่ะป.2อ่ะ เอ๊ะถ้าเป็นนิ่งถ้าเป็นนิ่งเอ๊ะ ถ้าไม่ติดเคี้ยวหมากฉันตามไปทวงถึงบ้านแล้วเผอิญฉันติดเคี้ยวหมากฉันเลยไม่ว่างไปทวงนะ อย่าลืมนะ เข้าใจป่ะ โอเคนะ ฝึกร้องให้ชัวร์และส่งคลิปหาครูเปเขาในไลน์ส่วนตัว พิมพ์ชื่ออะไรให้เรียบร้อยแนะนำตัวให้เรียบร้อยร้องรอบเดียวพอเดี๋ยวอาทิตย์หน้ายายศรีจะมาสอนรำนะเดี๋ยวยายศรีมาสอนรำแต่อาทิตย์นี้ยายศรีไม่ไหวแล้ว รู้สึกไม่ค่อยดี ไม่ใช่สุขภาพนะสติไม่ดีแล้วนะอาทิตย์นี้ลาไปก่อนสวัสดียายศรีขออนุญาตไปซื้อหมากก่อน บ๊ายบาย